ทางการ ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต เปิดตัวทีมใหม่เรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากที่ดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต กองหน้าชาวบราซิลระดับตำนานยอดดาวยิงไทยลีกประกาศแยกทางกับวงการฟุตบอลไทยไปแล้วอย่างเป็นทางการ ล่าสุดได้โผล่เปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยเป็นการคัมแบ็กไปร่วมทีมกับสโมสรยะโฮดารุนตะซิมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกอีกครั้ง โดยเขาจะสวมเสื้อหมายเลข 11 ลงล่าตาข่ายให้กับยอดทีมกลางของมาเลเซียในฤดูกาล 2023 พร้อมทั้งจะได้ไปลุยศึก AFC Champions League 2023 อีกด้วย สำหรับดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต ผ่านการค้าแข่งกับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน กับทางบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด และบีจี ปทุม ยูไนเต็ด ก่อนที่จะยกเลิกสัญญากับทางบีจี ปทุม ยูไนเต็ดไป และได้เปิดตัวร่วมทัพกับยะโฮดารุนตักซิม เป็นคำรบ2ทีมไทยลีกจ่อคว้ากาเดนาซีหอกอาเจนจากเคลีก 2 มีรายงานเผยว่าทีมในศึกรีโว่ไทยลีกทีมหนึ่งกำลังจะได้ตัวฟิลิปกาเดนาซีหัวหอกชาวอาร์เจนตินาจากสโมสรโซอีแลนด์ทีมในศึกเคลีก 2 เกาหลีใต้ร่วมทีมในลีกที่ 2 คาดรอจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ศูนย์หน้าวัย 31 ปีเจ้าของส่วนสูง 191 เซนติเมตรลงเล่นให้กับโซอีแลนด์ในลีกฤดูกาล 2022 ไปทั้งหมด 33 นัด ยิง 10 ประตูกับ 4 แอสซิสต์มีส่วนพาทีมจบอันดับ 7 ของตารางลีกรองของเกาหลีใต้ ก่อนที่ล่าสุดจะมีรายงานเผยว่าเจ้าตัวได้เซ็นสัญญามาร่วมทีมในไทยลีกทีมหนึ่งเป็นเวลา 1 ปีคาดรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ สำหรับฟิลิปกาเดนาซิเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วกับสโมสรในบราซิล อาร์เจนตินา และเกาหลีใต้ สื่อนอกยกเจ้าชายฟาอิกรวยกว่าโรนัลโดถึง 15 เท่า สื่อดังจากต่างประเทศตีข่าวยกให้เจ้าชายฟาอิกแข้งของฉลามชลชลบุรี FC รองจ่าฝูงไทยลีกเป็นนักเตะที่รวยที่สุดในโลกมากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดที่เพิ่งย้ายไปค้าแข้งรับค่าเหนื่อยมหาศาลกับทีมดังในลีกซาอุ หลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดได้ทำการเปิดตัวย้ายซบทีมดังจากแดนซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนาเซอร์กลายเป็นแข้งที่ได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลมากถึงปีละ 65 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยราว 2,600 ล้านบาท ล่าสุด เดอะซัน สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษตีข่าวว่าคริสเตียโนโรนัลโดอดีตดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดที่ได้รับค่าจ้างสูงสุดในประวัติศาสตร์มากสูงถึงปีละ 65 ล้านปอนด์ คิดเป็นเงินไทยราว 2,600 ล้านบาท จากทีมดังซาอุดิอาระเบีย อย่างอันนาเซอร์ เมื่อรวมรายได้ทั้งปีที่สูงถึง 173 ล้านปอนด์ คิดเป็นเงินไทยราว 7,000 ล้านบาท ก็ยังเทียบไม่ได้กับฟาอิกเจฟฟี่โบเกีย สำหรับเจ้าชายขวัญใจสาวกฉลามชล เป็นบุตรของเจ้าชายเจฟฟี่โบเกีย พระอนุชาองค์เล็กของสุลต่านฮัสนัน โบเกีย กษัตริย์ราชวงศ์บรูไน ที่มีทรัพย์สินราว 1.3 หมื่นล้านปอนด์ คาดว่ามากกว่าค่าตัวของโรนัลโดถึง 15 เท่า ทั้งนี้เจ้าชายฟาอิกเป็นอดีตแข้งเยาวชน AFC นิวเบอรี เซาท์แฮมป์ตัน เชลซี เลสเตอร์ซิตี้ เริ่มเล่นอาชีพกับคลับสปอร์ตมาริติโม ก่อนจะย้ายมาอยู่กับชลบุรี เมื่อเดือนธันวาคมปี 2021 โดยลงสนามไปทั้งหมดรวมทุกรายการ 22 นัด ยิงได้ 1 ประตู และทำไป 4 แอสซิสต์